เออ ไปสักกำ อะไรอย่าง อันนี้แม่คำแม่กวง แม่กวง อะไรอย่าง เออเฮ้ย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 เอาดิเอาดิเอาดิโดนโดน
โดนครับ
โอ้ย
อย่าดันนะ อย่าดันนะ
โดนแล้วครับ
โอ้ย
อาจารย์โกฟัง
กัดโคตรโหดอ่ะ
เบ็ดวัดเบ็ดนะครับ
กัดโคตรโหด เหนื่อยยัง เอาให้เหนื่อย
ยัง แต่แนวหน่อย บอกแล้วว่ายังไม่เหนื่อย
อ้วนปกเลย โอ้ย จับไว้จับ เอาละเอาละ
ยังไม่เหนื่อย
เอานะ
เหนื่อยแล้ว เฮ้ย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  อย่าสิ
โอ้ย โอ้โห ประมาณกี่โลครับ
น่าจะสัก2
ประมาณกี่โลฮะ
โล ครึ่งครับ
gripper ผมอยู่นั่นไหม เอา gripper ให้ผมที กัดโคตรโหดเลยนะ
ผมอยากเจอแบบนี้อ่ะ
ตามกัด ขอ gripper หน่อย
ผมอยากเจอแบบเนี้ยตูบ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 อ่ะ
ตาม ก็นั่นไง ก็เจอไปแล้วเหรอ
มันไม่ตูบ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 นั่นน่ะ
ดุมากชะโด ก็ มาหาชะโดนะครับวันนี้ มาแล้วครับ ดูครับ โอ้โหสวยเลยนะฮะกัด bullet buzzbait เมื่อวานแม่งัดวันนี้แม่กวงนะครับมาเช็คปลานะว่ามีหรือเปล่า ชะโดยังมีอยู่ไหมฮะ เข้าหนาวทีไร โดนครับ สาย PE ไบลอนนะครับ PE 3นะครับยังใช้อยู่ ดูครับสวยเลยนะฮะ โอ้ เดี๋ยว
นี่ตัวหรือเปล่าน่ะ
โดนฮะ โดนนะฮะมีตีสุ่มตรงเนี้ย ให้ดูชัดๆ โอเคนะครับเดี๋ยวไปตัดคลิปชมกันนะครับผม
อยากเจอแบบนี
ชะโดเขื่อนแม่กวง
้